สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้อยู่นอกสถานที่เด้อค่ะ อยู่อำเภอบ้านดุงนะคะ บ้านโพนสูง อยู่ สีโพนสูงฟาร์มเพิ่นขายกุ้งมา เป็นฟาร์มกุ้ง ฟาร์มกุ้งแบบโอ้โหมีหลายบ่อเป็น10 10 10บ่อพู้นน่ะค่ะ มีกุ้งเป็นล้านๆตัวอันนี้ตักขึ้นมาแบบสดๆเลยแบบ สดๆเด้นแด่วๆแต่ก่อนแถวนี้มันเป็นบ่อเกลือ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนจากบ่อเกลือมาเป็น บ่อกุ้งค่ะ พอเป็นบ่อกุ้งแล้วก็ เพิ่นจะเฮ็ดคล้ายๆกับศูนย์การเรียนรู้ ไว้คนได้เรียนรู้จั่งซี้นะ มาซื้อหน้าฟาร์ม ก็ขายบ่แพง ขนาดบ่แม่นขนาดน้อยพร้อมเดะขนาดใหญ่ ขนาดบ่แม่นขนาดนี้ขนาดนี้200 บาท พอซื้อ น้ำลายแตก ปานเรือนเจ้าของ แซ่บ กับตำบักหุ่งแซ่บๆ คัก ออนซอนตอนเพิ่นเอาแหหว่าน เอาแหหว่านลงไปแล้วบัด กุ้งขึ้นมาอู้คักกว่าปลาอีก สั่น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  เนื้อที่ประมาณ เกือบ20ไร่ค่ะเพิ่น ทำบ่อกุ้งเลยไทบ้านดุงเด้ออยู่บ้านโพนสูงเบิ่งแหน่พู้นน่ะ บรรยากาศดีดี วิวเลิศ วิวเลิศแรง ตำบักหุ่งบักหุ่งกับบักหุ่งเพิ่นนี่ล่ะ ตำบักหุ่งเฮิม แซ่บ มาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกันเองเป็นกันเองนะ สดสด สดสดจากบ่อ บ่แม่นสดสดจากตลาดเด้ จากบ่อแบบดิ้นเดียวๆเลยเด้เนี่ย มากันหลายจ่อง ยายเตี๋ยก็มา อร่อยนัว ตำเองเนี่ย บ่เผ็ด บ่เผ็ด พอกิน ทุ่งนาล้อมรอบหมดเลยนี่แหม คักแหม มันก็มีเฮือนเฮือนน้อยแหม อยู่อั่น ไปทุ่งนานี่นะ ดีดีค่ะ ไปคำชะโนดก็บ่ไกลเดะอำเภอบ้านดุงเดะนี่ ติดกับคำชะโนด ติดกับบ้านอีสานพร้อมบ้านพ่อบ้านแม่ ติดกันเลย
คักเนาะ
มาแม่ ไปลีมากินลีกินผู้เดียว
แซ่บ
ย้านคนแย่ง ก็บ่ล่ะ มันวิวดีเห็นบ่ข้างหลังนะวิวดีดี บรรยากาศดี มักแต่กุ้งนี่เนาะนายุทธเนาะ
แม่นสดสด
อือ
สดอีหลี ข้าวบอล
สดค่าบ่ สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว แซ่บแซ่บ มีช่องลุงอ้วนพร้อม ลุงอ้วน ลูกอีสานพากินพาเที่ยวค่ะ พาไปเลาะครัวชวนแน่ ผู้ไทดำรู้จักบ่ช่องผู้ไทดำ ผู้ไทดำเพิ่นจะมักไป แต่ลาว เป็นเพจ ที่มักไปถ่าย บรรยากาศบ้าน พี่น้องบ้านเฮาประเทศลาวค่ะ ถ้ามันสดมันสิแกะยากเปลือกมันน่ะ แกะยากก็บ่เกิน ความสามารถอีสาน แซ่บ ผักกะแยงนา กุ้ง งามแฮง ยืมถาดเพิ่นใส่พอดีเป๊ะเนาะ เพิ่นขายทั้งปีก ทั้งทรงเด้อค่ะ ปีกก็ขาย ครึ่งโลก็ขาย มาซื้อหน้าฟาร์มเลยได้สดๆกลับบ้าน ราคาส่งก็ขาย ได้ราคาดีพร้อม คัก <laughs> มาเด้อจ้า
กินเลยเลิกเขินมาวันนี้
ค่ะ
กำลังเล็งงานศิลปะ
ทำอะไรอะค่ะ
ปั้นเสาหินให้นายก
พ่อแล้วนั่งกินเสื้ออยู่
ปั้นเสาหิน ให้มันสมพนัน บ้านนายก นายกผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝนตกว่าปล่อยๆอากาศดีแห้ง บรรยากาศค่ะ หมด หนูหุ่งเฮิม เจ้ากระปุ่น นัวดีค่ะ บรรยากาศดีปะ ไป มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าว่าได้ว่าเสียงบ่ออก